สวัสดีครับผมกตัญญูสว่างศรีนะครับต้อนรับสู่รายการ KatanyuTonight ครับผม ไม่ใช่ครับวันนี้ผมอยู่ในรายการ Amazing ชีวิตของผมจะเป็นยังไงไปลองฟังกันเลยครับ
มารู้จักยูดีกว่า
ครับพี่เอครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลย ยูแบบ มีความฝันไหมว่าอยากเป็นอะไร
จริงๆมันเริ่มตอนม.ต้นก่อนพี่เอคือผมอะเตะฟุตบอลจริงจังมาก
อืม
แล้วก็ ผมเล่นบอลเก่งมาก
อืม เล่นตำแหน่งอะไรเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยสิ เวลาคนพูดอย่างเงี้ยต้องถามลึกแล้ว
<laughs> คือ
เอ๊ะคุณนี่ป๋องกพลคนต่อไปนะเนี่ย
ผม <laughs> คือผมเล่นตำแหน่งหน้าต่ำแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลโรงเรียน
อ่า อ่า
แล้วก็ลีลาโดดเด่น
อืม
เรียกฉายายูแหวกนภา
ยูแหวกนภา
มันมาจากหนังสือการ์ตูนไอ้ซามูไรพเนจร
อ่า
เวลาไปเตะฟุตบอลเดินสายอย่างเงี้ยก็จะมีนักพากย์คนหนึ่งตามไปทุกที่แถวผมอยู่ย่านดอนเมืองอะไรเงี้ยเอามาแล้วครับยูแหวกนภานาคานพเสียรอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืมอืม อ่า อ๋อ
คือ feel นั้นเลยพี่ผมแบบว่าได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอะไรอย่างงี้เลยนะอันนี้แบบโม้เลยเรียกว่าโม้เลย
เออ โอ้โห เออเออไม่คุยได้คุยได้เอาเลย
เรียก <laughs> คือได้ขอบคุณมากครับพี่เอกขอบคุณมากครับ
เอาเลยมันเป็นความภูมิใจคุณเอาเลยเชิญ
ไม่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปคัดตัวโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
อ่า
ผมก็ไปคัดแหละติดแต่ว่าไปเรียนไม่ได้เพราะว่าที่บ้านไม่มีตังค์ส่ง
อืม
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรปีหน้าอายุ15เดี๋ยวมาคัดใหม่
อืม
ผมก็กลับมาเตะบอลไอเดินสายไอ้นั่นแหละอยู่แหวกมาแหวกนภาใหม่
เออเออเออ
แล้วก็ห้าวอายุ14ไปเล่นอายุ18ไปเล่นกับผู้ใหญ่เพื่อนชมเดี๋ยวย่านดอนเมืองเนี่ยจะมีทีมดังชื่อเกมบอยผมเล่นทีมเกมบอย
อ่า
ไปแข่งกับน่ะ เอ็นข้อเท้าฉีก
คือพอมันเจ็บแล้วชีวิตเรารู้สึกแบบเล่นไม่เหมือนเดิมป่ะ
เล่นไม่เหมือนเดิมพี่ไม่เหมือนเดิมจนถึงวันนี้ก็คือไม่เหมือนเดิมเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะ
อืม
ไม่เคยเหมือนเดิมเลยผมก็เลยความฝันนั้นน่ะคือฝันแรกที่ผมอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันพับลงเลยแต่พอไม่ได้อ่ะมันก็ม.ปลายผมก็เลยเปลี่ยนแนว
เออ เออ อืม
แต่ว่ามันไม่ชัดเจนเลยครับพี่เอ
ครับ
สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวผมไว้คือคลื่นวิทยุครับ ผมฟังเพลง Fat Radio ผมก็ฟังเพลงอย่างจริงจัง แล้วก็เรียกตัวเองเป็นเด็กแนว
อืม
แบบว่าสะพายย่ามใส่ก็คือมีทั้งแฟชั่นมีทั้งฟังเพลงแล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมก็คือวันหนึ่งอ่ะผมเดินเข้าเซเว่นตรงข้ามบ้านนี่แหละแล้วก็ไปหยิบนิตยสารเล่มหนึ่งมาหน้าปกสีชมพูแป๋นเลย
อืม
เป็นแบบผู้ชายเหมือนกำลังดูดไปแล้วก็ใส่แว่นมีหนวด นั่นคือโรงวงสวรรค์นะครับเป็นนิตยสารอเดย์เล่มผมจำไม่ได้ว่าเล่มที่อะไหรอาจจะ44อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วผมก็ อ่านทุกหน้าแทะเล็มทุกเล่มทุกตัวอักษรแล้วก็มันก็ต่อยอดทำให้เราแบบเริ่มสนใจเรื่องงานเขียนขึ้นมาผมก็บังเอิญได้ทำอะไรเงี้ยครับก็ได้มาช่วยทดลองพิมพ์คีย์บอร์ดก็ไม่เป็นส่งอีเมลก็ไม่เป็นไปทำงานนิตยสารในร้านเกมอะพี่เขาเล่น Counter Strike อยู่ข้างๆฮ่าฮ่าโย่
เออเออ
กูต้องส่งงานอะไรเงี้ย
เออ
คือมันก็โมซั่วมากพี่แต่ว่ามันกลัวๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมก็เริ่มจากอ่านหนังสือ จากฟังเพลงก็เริ่มดูหนังจริงจังดูหนังเยอะมากไปหาเช่าหนังดูแล้วก็ไปเจอซีรีส์แบบไปดู Friends ไปดู How I Met Your Mother ไปดู
อืม
หนังแบบลึกๆอ่ะหนังอินดี้หนังแบบ Godfather อย่างเงี้ยไม่อินดี้หรอกหนังแบบเข้มๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
มันก็เลยเป็นมวลของการเสพสื่อเยอะมากครับในวัยหนึ่งโดยที่ยังไม่เห็นฝันของตัวเองชัดแต่ว่ามันลอยๆอยู่ว่าคงอยู่ประมาณแถวๆนี้
อ้าวแล้วคุณจะหาทางเจอยังไงเวลามันไม่ชัดอย่างเงี้ย
ผมล้อไปทีละเรื่องมาครับพี่เอก็เริ่มจาก พอเริ่มดูหนังฟังเพลงนู่นนี่นั่นก็เริ่มไปดูดนตรีสดก็เริ่มไปดูคอนเสิร์ต
อืม
ก็ไปดูเนี่ยเล็กชิ้นสดของ Fat Radio อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
แต่ว่าเราทำเพลงไม่เป็นอ่ะผมก็เคยเอาดีดกีตาร์มาแต่งๆนะโอ้เยี่ยมมากพี่ฟังไม่ได้เลย มันแบบมันไม่ใช่อ่ะมันเราก็ชอบฟังเพลงแล้วเราทำเองเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ยผมก็เลยจำได้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่มันพอจะเห็นว่าชีวิตมันจะยึดโยงกับสิ่งนี้ได้ไงคือใน A Day เล่ม44เนี่ยมันมีใบสมัครของโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการฝึกงานแบบจริงจังของนิตยสาร A Day
ครับ
คือปกติคนไปฝึกงานก็อาจจะได้ลองแต่เนี้ยเขาให้เด็กฝึกงานทำนิตยสารจริงขายเลย
อ๋อ
โครงการชื่อ A Team Junior
อ่า
ผมก็เลยเข้าไปอยู่ในการทำงานของนิตยสารและตอนนั้นแหละครับที่มันเริ่มชัดแล้วว่าเราจะเกาะเกี่ยวกับการเขียนนี่แหละ
ได้ทำจริงไหม
มันได้ทำจริงพี่เอแต่ว่ามันเละมากครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมเป็นคนไม่มีต้นทุนของการทำงานสิ่งนี้เลยคือเข้าไปช่วงประมาณปี1ปี2เขายังแบบเรียนรวมๆอยู่
อ่า
ผมก็เลยไม่มีต้นทุนหรือพื้นฐานในการทำงานหนังสือมากนักนอกจากตอนที่ทำ DDT มา
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วพี่ๆใน DDT เขาช่วยตอนนั้นมันเด็กๆอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมเจอคนเก่งเต็มไปหมดเลยครับโห ผมเขียนหนังสือไม่เป็น ครั้งแรกที่ผมส่งงานให้พี่ก้องทรงกฎบางยี่ขันตอนนั้นแกเป็นบก.แกก็ ยื่นกลับมาแล้วก็มันคนอื่นเขาจะแก้ทีละประโยค
อ่า
ของผมคือเหมือนโดนลงบอมอ่ะมันไม่ได้ทั้งชิ้นเลย ผมฝึกงานอยู่3เดือน ผมเขียนคอลัมน์ไม่ผ่านเลย พี่เชื่อป่ะแม่เห็นอ่ะแม่ก็ให้กำลังใจลูกก็เลยไปบนไข่หลวงพ่อโสธรให้ผมเขียนคอลัมน์ผ่าน จริงๆผ่านชิ้นหนึ่ง
แล้วผ่านไหม
ตอนสุดท้ายแต่ว่ามันเป็นชิ้นที่ ก็เหมือนเพื่อนๆมาลุมๆกันช่วยอ่ะคือเราไม่เป็นเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันช่วยให้ผมแบบขับเคลื่อนตัวเองมากๆพี่เอกคือเราเขียนหนังสือไม่เท่าคนอื่นเขาอะ
อืม
เพื่อนผมคนนึงชื่อเอี่ยวศิวภาคครับเขาก็แบบเฮ้ย มึงอยากเขียนหนังสือดีเหรอเข้าร้านหนังสือดิผมก็ไปหยิบเล่มหนาๆเอาวรรณกรรมระดับโลกเลยผมก็ไปหยิบ
อืม อืม
The Brothers Karamazov ของดอสโตเยฟสกี้มา <laughs> ผมไปนั่งอ่านแบบโหไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะอ่านจบวะเนี่ยนานแบบหนาแบบหนาเป็นเขียงอ่ะ
เออ
แต่ว่ากลายไปมาผมชอบผมก็ไปชอบวรรณกรรมผมชอบมุราคามิ
อ่า
ผมชอบฮารุกิมุราคามิผมก็ไปอ่านคาฟกาเป็นนักเขียนแบบก็เนี่ย
อ่า
เล่มที่ผมชอบคือ Metamorphosis อะไรประมาณนั้นอ่ะก็แบบ
ประมาณนี้เลย
ก็โหเข้มข้นวรรณกรรมมากอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเขียนหนังสือให้ดีกว่าคนอื่นให้ได้คือผมอยากพิสูจน์ตัวเองไงพี่เอผมเขียนต้นฉบับไม่ผ่านอ่ะ
เออ เออ
ผมอยากแบบมีอะไรมายืนยันว่าเฮ้ยมึงเท่าคนอื่นนะมึงสู้คนอื่นเขาได้อ่ะผมก็เลยมีมาตรวัดของตัวเองว่าผมจะเขียนหนังสืออ่ะแล้วไปส่งตีพิมพ์ในนิตยสารที่มันว่ากันว่าคนเขียนหนังสือดีๆมันจะต้องเขียนลงที่นี่ได้ ตอนนั้นคือนิตยสารช่อกาลเกต
อืม
ผมได้ตีพิมพ์ช่อกาลเกต ผมก็เริ่มต้นการทำงานด้วยการทำนิตยสารฉบับแรกเลยนะเป็นเจ้านายที่รักมากชื่อ
เออ
Happening ครับ
อืม
เป็นเรื่องศิลปะบันเทิงผมก็มันผสมกันนะคือทุกวันนี้ที่งานที่ผมทำเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มทำงานเลยคือผมทำงานสัมภาษณ์พี่ ผมสัมภาษณ์เบรแมคโดนัลล์ผมสัมภาษณ์พี่ตูน
อืม
สัมภาษณ์ตุลไวทูลเกียรติตุลพันธ์เป็นคุณป้าผมสัมภาษณ์คนในแวดวงดนตรี
อืม อา ครับ
แต่ในขณะเดียวกันพี่วิบูลพาเดชะหัวหน้าผมก็ให้โอกาสผมในการเขียนคอลัมน์ด้วยผมก็เขียนคอลัมน์ชื่ออยู่กับกู
อยู่กับกู
ใช่ ใช้เวลาสะสมต้นฉบับอยู่กับ Happening ครับประมาณปีหนึ่งแล้วก็ได้ตีพิมพ์ด้วยนะครับออกมาเป็น Pocket Book
อืม
ก็พี่สนใจสักเล่มไหมครับผมยังขายอยู่เลยหลายปีไป <laughs>
อ๋อเหรอครับ เออ
ผมก็มุ่งทางนี้เลยครับพี่เอ
feedback ว่ายังไงตอนนั้นพอออกมา
ก็ไม่ได้ขายดีมากนักหรอกก็ถือก็ประมาณนึงอะไรเงี้ยครับพี่เอแต่ว่าสุดท้ายผมก็
อา
เหมือนชีวิตมันพลิกผันมั้งครับพี่แบบ ผมอยากหาเงินเยอะขึ้นตอนนั้นน่ะเพราะว่าผมไปชวนพี่ชายไปเปิดร้านเช่าวิดีโอแล้วเจ๊งผมก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวต้องหารายได้ที่มันเยอะกว่านี้แล้ว
เออ
ผมก็เลยนึกถึงเพื่อนชื่อกล้องเพื่อนก็เฮ้ยทำนี่มึงสมัครนี่กบนอกกะลากำลังเท่
อา เออ
ก็เลยไปสมัครกบนอกกะลา
ทำรายการโทรทัศน์
ช่วงนั้นรายการกบนอกกะลาดังมากๆพี่ผมไป
มาก
cast เนี่ยคนสมัครเป็นพันเอาจริงๆนี่แบบโอ้โหพูดแล้วโม้อวด
อืม อืม
ผมเข้ารอบ2คนสุดท้าย
อืม
ผมเข้ารอบไอ้กล้อง
อืม
และไอ้กล้องได้ไปโอ้ไอ้สัตว์ <laughs> แต่ว่ากล้องเขามีพื้นฐานเหมือนกล้องเขาทำกำทีวีอยู่กับ
อืม <laughs> อาใช่
Exact มาก่อนช่วงเวลานั้น
ใช่ ครับ
แล้วผมก็แต่ว่าในเวลาต่อมาเขาก็ชวนผมไปทำได้อยู่ประมาณ ผมออนเทปเดียวแล้วก็ลาออก
ทำไมอะ
ตอนนั้นยังเด็กมากพี่เอแล้วมันก็มีความคิดเกี่ยวกับ วิธีการเล่าเรื่องของสารคดีเนี่ย
อืม
มันผสมทั้ง ความจริงกับสิ่งที่ผู้ผลิตเนี่ยอยากเล่า
อืม
ไอ้นี่ก็เด็กไง เฮ้ยสารคดีไม่ได้สะท้อนความจริงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมพี่ผมก็จะเป็น
อืมอืม
feel แบบโหแม่งไม่เห็นจริงเลยแม่ง
เออ
ผมแบบพูดประโยคนี้กับตัวเองนะแต่ว่าทุกวันนี้ผมไม่คิดแบบนั้นแล้วนะครับโหแม่งความดีอักกระป๋องว่ะอะไรอย่างเงี้ยผมแบบว่า
เออ
angry young man อ่ะโกรธได้ทุกเรื่องอ่ะ
เออ เออ
แบบไอ้เหี้ยโกรธโลกทุนนิยมเว้ยอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มาเลย
เออเออ <laughs>
<laughs> คือผมยังไม่เรียนรู้มากพอพี่เอ
อืม เข้าใจ
ผมไม่มีสัมภาระผมไม่มีความรับผิดชอบผมมีแค่ความฝันห้วนๆของตัวเองอ่ะ
อืม อืม
ที่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกจะเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เลยลาออกผมก็ออกไปแล้วไปอยู่สำนักพิมพ์ครับชื่อว่าสำนักพิมพ์หนึ่ง
อืม
งานแรกจ็อบแรกมันเท่มากมันแบบเหมือนโอ้โหกลายเป็นศิลปินเลยพี่เอก็คือ ไปเฝ้าร้านหนังสืออยู่ที่ปาย
ฮะ
สำนักพิมพ์หนึ่งมีตอนนั้นนะครับเจ้าของอ่ะชื่อพี่โต้งผมสนิทรักมากพี่โต้งก็บอกว่ากฎข้อแรกของคนที่จะทำงานสำนักพิมพ์หนึ่งได้ต้องไปอยู่ที่ปาย6 เดือน
เพื่อ
ไม่รู้ทดสอบเฝ้าร้านหนังสือ
เฝ้า
มีงานอยู่2อย่าง1ขายหนังสือซึ่งผมแทบไม่ได้ขายเลยนะ
เออ
<laughs> งานที่2คือปรูฟหนังสือพิสูจน์อักษรหนังสืออยู่ที่นั่น9 เดือนแล้วก็ตัดสินใจกลับมากรุงเทพจนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญของผมคือผมไป ทำงานนิตยสารไรเตอร์ตอนนั้นบก.มี2ท่านคือพี่หนึ่งวรพจน์พันพงศ์
อืม
กับพี่ต้อบินหลาสันกาลาคีรีแล้วก็ ผมโดนไล่ออกจากที่นั่นพี่เอ ประโยคที่พี่ต้อพูดกับผมครับมันเป็นสายวันหนึ่งที่เราก็เข้าออฟฟิศปกติธรรมดาผมก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้คิดอะไรผมก็ทำงานของผมไปอะไรเงี้ย
อืม
เขาพูดกับผมว่า คุณใช้แต่ปากทำงาน ผมโกรธมากเลยนะวันนั้นนะวันนั้นผมแบบ แม่งอะไรวะเราทำอะไรผิดวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าผมก็เรื่องจริงๆมันก็อาจจะมีแบบสิ่งนั้นที่ผมทำอยู่นะพี่เอผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะวันเนี้ยผ่านเวลามาครับ ผมใช้ปากทำงานจริง และคำนี้มันแบบนำทางชีวิตผมอะช่วงเวลาที่สนใจวรรณกรรมอะมันเหมือนวิหารของผมอะมันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมแบบอยากจะไปให้ถึงอะผมอยากเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์พอมันล่มสลายลงมา
อืม
ด้วยคนที่เรารักและเราเคารพและเขายิ่งใหญ่มากๆพอผมล่มลงมาผมรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง ผมรู้สึกผิดหวังกับความฝันของตัวเอง ผมรู้สึก นี่เราเดินมาในเส้นทางที่มันใช่เหรอวะ สิ่งที่ผมรู้สึกคือผมอยากออกไปจากวงการนี้ ออกไปอยู่ที่ไหนก็ได้ผมก็เลยเข้าไปวงการสงฆ์เข้าไปบวชวันนั้นอะที่บวชอะพี่เอมันให้อะไรบางอย่างผมซึ่งให้มันจนถึงทุกวันนี้เลยสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าผมไม่ชอบตัวเองเลยอะมันร้อนมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอัปลักษณ์อะคิ้วก็ไม่มีผมก็
โอ้ อืม
โล้นอะไรเงี้ยแต่ผมมองลงไปข้างล่างอะ
อืม
ผมเห็นด้านหลังอะแม่ถือหมอนพ่อยิ้มย่ามีความสุข ด้านหน้าที่เป็นหัวขบวนมีเพื่อนผมมารวมตัวกัน
อา
กับใครก็ไม่รู้เมาเหล้าขาวกันอยู่
อืม
คือโลกรอบตัวมีความสุขหมดเลยอะ แค่เราทนหน่อยเดียว ผมเลยนึกได้พี่ ว่า จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยบางที มันไม่ใช่เราก็ได้อะ มันเป็นคนอื่นก็ได้ ที่ความสุขของเขาจะส่งกลับมาที่เราอีกทีนึงหลังจากนั้นผมเปลี่ยนวิธีคิดในชีวิตเลยพี่เอผมแค่อยากให้แม่มีความสุขอยากดูแลแม่ผมเอาทักษะที่ตัวเองมีกลับไปทำงานนิตยสาร กลับไปทำสัมภาษณ์ต่อทำสิ่งที่เราชอบผมกลับไปทำงานนิตยสาร GM ผมได้ไปเจอคนโคตรเจ๋งอะเดือนหนึ่งครั้งเดียวอาจจะ2ครั้งอาจจะไปขอเบิ้ลขอซ้ำอะไรเงี้ยผมรู้จักอาจารย์ธเนศวงศ์ยานาวาไปคุยเรื่องปรัชญาต่างๆไปคุยกับพี่ด้วงดวงฤทธิ์อะไรเงี้ยซึ่งไปคุยกับพี่ด้วงเนี่ยก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกแกก็บอกว่าเฮ้ยพี่บอกความลับจักรวาลให้นะอยู่เวลาจะทำอะไรใหม่ๆมันต้องหาความเป็นไปได้ในบริบทของตัวเอง
อืม
คำเนี้ยอยู่ในชีวิตผมจนถึงทุกวันนี้ ผมก็แบบพี่มันคืออะไรพี่เขาบอกว่าอย่างนี้เว้ย คือสิ่งที่เองทำได้อะพูดได้เขียนได้ ครีเอทีฟได้ขายของได้ในเนี้ยในวงเนี้ย มันหาความเป็นไปได้ใหม่อะไรได้บ้าง แล้วถ้าหาความเป็นไปได้ใหม่ในสิ่งที่เองทำได้แม่งมีโอกาสสำเร็จแต่พอมาอยู่โลกเอเจนซี่กลับไปที่คำพี่ด้วงนะพี่มันคือเรื่องนั้นเลยพี่มันคือการเห็นโอกาสใหม่ๆ
อืม อืม
เราไม่ได้อยู่แค่แบบนิตยสารแล้วโหเราเนี่ยทำอีเวนต์ก็ได้นี่หว่าทำหนังโฆษณาก็ได้นี่หว่า
ใช่
ทำแคมเปญก็ได้นี่หว่า
อืม
ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็ได้นี่หว่าเราก็ค่อยๆเหมือนเสริมสร้าง ศักยภาพใหม่ๆของตัวเอง ผมเริ่มทำงานพูด ผมเริ่มทำงาน pitching ผมเริ่ม ทำงาน creative work หลายหลายอย่างได้ทำหลายอย่างมากพี่เอ แล้วมันก็ประกอบกันไปเรื่อยๆเลยครับ
ถามเลยทำไมคิดอยากจะทำ standup comedy
ผมเริ่มจาก จริงๆ ผมอยากแชร์เรื่อง นักเขียนคนหนึ่งที่ผมชอบมากคือฮารุกิมุราคามิเขาตอนนั้นผมถ้าเข้าใจไม่ถูกผิดนะ แต่ว่าบวกลบแหละครับ ประมาณอายุ 30 ของเขาอะช่วงนั้นผมก็29 30 พอดีครับ
เออ
เขาเล่าว่าวันที่เขาเริ่มเขียนหนังสืออะเขาไปดูเบสบอล แล้วเขาก็อยู่ๆก็แวบขึ้นมา จริงๆเขาทำบาร์แจ๊สมาตลอดเขาแวบมาว่าเขาเขียนหนังสือได้ว่ะเขาก็เลยเริ่มเขียนหนังสือ ผม feel นั้นเลยพี่ มัน
แวบขึ้นมา
มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเหมือนกันที่ผมทำพิธีกรอะไรเงี้ย แต่วันที่มันแวบขึ้นมาแล้วแบบต้องเอาแล้วอ่ะ ผมแบบ เออทำเอาเว้ย อีกเดือนครึ่งจัดเลย ผมก็รวบรวมอ่ะ
คนรอบตัวเลยเออ
สมัครพรรคพวกใช่ครับ แล้วก็จัดโชว์แรกชื่อว่า 30 ปีชีวิตหอยสัตว์ ปีต่อมาปี 2017 ต้นปีผมจัดงานชื่อ One Night Stand Up จัดช่วงแบบกุมภาอะไรเงี้ย แล้วรวมสมัครพรรคพวกที่สนใจอะหรือผมก็ไปชวนแบบเฮ้ยลองไหมเล่น
อืม
stand up ผมไปชวนผู้กำกับละครเวทีบรรณาธิการแชมป์ทีปกรอะไรเงี้ยหลายคนมากมาขึ้นเวทีแล้วก็ผมก็เป็น host แล้วก็เล่นด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งสนุกมาก แล้วก็ในงานเนี้ยก็ปีต่อมา 2018 อะไรเงี้ยเนี่ยแหละครับนันเน็กก็มาจอยด้วย
ครับ
ใช่ครับ ก็ทำให้เจอคนใหม่ ๆ แล้วก็วงการ stand up มันคึกคักขึ้นมา จริง ๆ มันไม่ได้มีวงการตอนนั้น มันเริ่มแบบเห็นภาพว่าเฮ้ยมันมีคนสนใจ
เริ่มมีกลุ่มชัดเจนยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นของการอยากจะทำ community ยืนเดี่ยว
คือจริง ๆ ต้องมาจากพี่แก๊ปครับยืนเดี่ยว แค่แกเห็นว่าเฮ้ยมันมีกลุ่มคนโน่นนี่นั่นก็เลยมาจอยกัน แต่ว่าตัวผมในณเวลานั้นนะเรื่องจริงอะคือผมอยากเลิกเล่นมาก
ทำไมฮะ
ผม fail อะ พอผมทำ17 18 มา มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น คอมเมนต์มันก็เริ่มแย่
อ่า
และยิ่งเห็นเด็กรุ่นใหม่แม่งเก่งกว่า นี่คือความรู้สึกจริง
อ่า
ๆ เลยนะ
อ่า
โอ้ยเราแม่งก็ป๊อตเหมือนกันนะพี่
อืม
ป๊อตนะ ผมแบบ
อืม
ผมขยงเลยอะผมพูดตรงว่าผมแบบแหยงเลย
อืม
ผมมีวันที่ผมรู้สึกว่าผมเลิกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ช่วงที่ยืนเดี่ยวเฟื่องฟูผมแทบจะไม่ได้ยุ่งเลยพี่เอ ผมก็อยู่ห่างๆคอยมองแล้วคอยเชียร์อย่างเดียว แต่ว่าในส่วนตัวค่อนข้าง กังวลใจที่จะเล่น stand-up แต่ก็เกาะเกี่ยวมาเรื่อยๆ ก็ผ่านมา 19 20 ปี 2020 ผมกลับมาพี่ ผมก็มาทำกตัญญูคอมเมดี้คลับ
อะไรทำให้อยู่กลับมา
จริงๆต้องบอกว่ามันแฉลบไปเรื่องธุรกิจด้วยพี่ ก็คือผมอ่ะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิด
ครับ
แล้วผมก็ทำธุรกิจเอเจนซี่แล้วก็แหมหา S curve ไปฟังพอดแคสต์เยอะ
เออ
<laughs> เขาบอก fail fast fail cheap ไอเรา
เออ
fail fast fail sleep เอ้ยอะไร
<laughs>
<laughs> คือแม่งก็แบบลุกเร็วล้มเร็วหาทางอะไรใหม่ๆ
เออ
ผมก็แบบมารวบรวมกันนะว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดีวะที่แบบองค์กรเราจะมีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่งานหลัก
อืม
เพราะว่าตอนนั้นโควิดงานหลักบางทีมันทำได้ไม่เต็มที่
ครับ
ทำกาแฟพี่ พี่ผมขายกาแฟโคตรดี
เออ
2 เดือนผมขายกระจุยกระจายเลย ผมส่งไปให้บูมทลิตรีวิว
เออ
ตอนนั้นมันมีบูมทลิต Eat from Home
อ่า
โอ้ยอดปั๊บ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 ขายแบบ ขายเป็นล้านอ่ะ
นี่แหละ S curve เรา
ผมเอาเงินล้านนั้นมาทำร้านกาแฟ
เออ
แล้วมันก็หาย <laughs> คือผม มั่วซั่วมั่วซั่วก็คือแบบช่วงนั้นโควิดเนี่ยมันยังปิดอยู่
อืม
หมายถึงว่าประเทศเรายังต้านไหวอยู่
อืม
ผมก็เปิดร้านกาแฟไปลงทุนลงทุนลงทุน แล้วมันก็แตกพอโควิดเข้าก็จากกาแฟขายดีก็เหลือกาแฟวันละ3แก้ว
อืม
เรียบร้อยเละแต่ด้วยความดื้อด้านของเราผมก็ถือมันต่อลุยต่อเฮ้ยน้องอัญชันบาริต้าเราต้องสู้เว้ยทำมาเรื่อยๆจนอัญชันพี่ไม่ไหวแล้วว่าน้องต้องไปแล้ว <laughs> ก็ต้องย้ายที่
ครับ
ที่มันแพงเกินตอนนั้นที่อยู่แถวบรรทัดทอง
ครับ
ผมก็แบบเฮ้ยยังอยากทำอยู่อ่ะผมก็เลยย้ายไปที่ตึกหนึ่งแถวสามย่านผมก็ขึ้นไปดูตึกนั้นพอเห็นครั้งแรก เชี่ยมันไม่ใช่ร้านกาแฟมันเป็น comedy club พี่
เดินไปตั้งใจดูทำเลร้านกาแฟ
ใช่
แต่เห็นพื้นที่เฮ้ย
เวที comedy club จริงๆพี่ความรู้สึกมันแค่นั้นเลยผมก็เปลี่ยนแผนทันทีเลยซึ่งเป็นการเปลี่ยนแผนที่ดีผมก็เอาเงินเอเจนซี่มาหนุนตรงนี้ทำไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็เอเจนซี่มันก็ยังไม่ได้แข็งแรงพอทำ
ครับ
comedy club มันขาดทุนมากๆเข้าผมก็เลยแบบเอาไงดีวันเนี้ย เหมือนนิมิตวันแรกเลยผมก็ไปเห็นอีกมุมหนึ่งไอ้เหี้ยช่องนี้ เหลี่ยมนี้ late night show ผมก็ไปปริ้นวอลเปเปอร์มาแปะกระจกโง่ๆในห้องอ่ะในห้อง comedy club
อ่า
แล้วก็ไปตัดเอาพลาสติกอ่ะสั่งเขาตัดพลาสติกมาแปะให้มันดูเหมือนอลูมิเนียมถ้าเห็นฉากของรายการ KatanyuTonight อ่ะ
อ่า
มันคือแบบ low budget หมดเลยพี่ก็คือถ้า comedy club ไม่มีเนี่ยก็จะไม่มี KatanyuTonight
ชื่อกตัญญูทูไนท์
ครับพี่
ทำไมถึงเลือกชื่อเนี่ย
คือจริงๆพวกรายการ feel เนี้ยมันจะเป็นแบบเกาะอยู่กับคำว่า Tonight Show เนาะ
เออ Late Night Show
แบบว่า Late Night Show The Late Late Show with James Corden
เออ เออ
The Tonight Show starring Jimmy Fallon อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็ง่ายๆแหละอะถ้ามี Tonight แล้วเอาตัวเองเข้าไปใส่ยังไงดีวะ
อืม
ก็แวบๆขึ้นมาก็แป๊บเดียวเอ้ยKatanyuTonight ไง
เออ
มันง่ายแค่นั้นเลยพี่การใส่ชื่อตัวเองลงไปเนี่ยมันดู unique ดีแล้วก็ผมไม่ใช่
ครับ
คนที่ใครรู้จักด้วยพี่แต่ว่าก็อีโก้ประมาณนึงนะถึงเอาชื่อมาตั้งรายการได้ใช่
อืมอืม เออมันต้องมั่นใจนะไม่งั้นเออ
โอ้มันดื้อ มันห้าวมันแบบมันยังมีไอเด็กตัวน้อยนั่นน่ะที่คิดจะติดทีมชาติอยู่ในคนนี้เสมอผมแชร์อีกเรื่องนึงได้ไหมเวลาผมจะทำอะไรมันดูโคตรห้าวอ่ะจะทำ
อืม
stand-up จะทำ late night show มันดูโคตรห้าว
อืม
ผมเจอเสียงนี้ประจำเลยเฮ้ยอย่าทำเลย you ไม่ได้หรอก แทงสวนแม่งเลยเวลามีใครบอกว่าเรามีโอกาสไม่ได้ผมเจอหมด แล้วเวลามีใครพูดแบบนี้ผมรู้สึกเสมอเลยนะว่าแม่งมีโอกาสจะได้ว่ะ
อืม
คนที่เห็นความสำเร็จ คือเรา คนที่เห็นความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเราได้ชัดมากที่สุดคือเราไม่ใช่คนอื่นแต่คนอื่นเนี่ยเวลาเขาบอกเพราะเขานึกไม่ออก เวลาเขานึกถึงความสำเร็จมันมีความสำเร็จมากมายที่เคยเกิดขึ้นแล้วความสำเร็จที่ยังไม่เกิดขึ้นน่ะมีแต่เราเท่านั้นที่แบบจะต้องพิสูจน์มันเวลาเจอใครบอกว่าไม่น่าได้ผมโคตรชอบแทงสวนเลย
มีใครที่คุณอยากจะเชิญมาร่วม KatanyuTonight ไหม
ลิซ่าครับ
หึ
จริงพี่นี่ผมโผสายทีมชาติอยู่แล้วพี่
เออ
ผมฝันใหญ่พี่คือรายการผมต้องการคนที่เป็นตัวท็อป ใช่แล้วผมรู้สึกว่ามันจะว้าวขึ้นไปเรื่อยๆถ้าผมได้คนที่มันเบอร์ใหญ่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะแต่ว่าพี่เอถามผมก็ตอบแบบไวๆเลยว่าผมคุยกันในทีมผมบอกเฮ้ยเราต้องลิซ่า
อืมอืม อ่ะแน่นอน มีคำถามนะ
กับฟิลิปครับแล้วก็คุณสำลี
เออไม่ใช่ใช่ใช่
แต่ ไม่ใช่ครับพี่ลิซ่า
เออ
ใช่ครับ
มีคำถามอะไรอยากจะถามเขาไหมถ้ามีโอกาสได้สัมภาษณ์ลิซ่า
โอ้โห คงมีหลายคำถามนะพี่เอ
อืมอืม
จริงๆถ้าตัวรายการพี่เอผมชอบถามเรื่องทั่วไปครับ
อืม
ชีวิตประจำวันทำอะไรครับอันนี้ ผมได้มาจากการทำงานสารคดีเลยนะครับ
อืม
คำถามที่ง่าย มักจะได้อะไรที่ดี
อืมอืม
ถ้าสังเกตผมก็ชอบหนังที่คุณดูเรื่องอะไรครับหนังสือที่คุณอ่าน คุณชอบกินอะไรคุณเที่ยวแบบไหนชีวิตประจำวันคุณเป็นยังไง
อืม
อัปเดตชีวิตคุณหน่อยเป็นแบบไหนตอนนี้คุณสนใจอะไรอยู่
วันอาทิตย์คุณรับอะไรเข้าตัวบ้าง
เมื่อคืนผมดูหนังจ้อน
ฮะ
<laughs> ผมดูหนังจ้อนคือมันจะมีช่วงที่แบบว่าจริงๆหนังยากๆมันก็มีนะแต่ว่าพี่เคยเข้าไปดูในแบบพวกสตรีมมิ่งแล้วแบบหนังเกรดบีอ่ะหนังจ้อนๆหนังดาราเก่าๆหนังแบบปวดเหี้ย
เออ เออ แล้วดูแล้วได้อะไรเมื่อคืน
มันเห็นมิติบางอย่างของการทำงานนะพี่ที่มันไม่ต้องลึกแต่ว่ามันมีไอเดียผมนี้ผมก็ชอบบวกอะไรหลายอย่างวันเสาร์ผมไปเรียนคลาสชื่อ XMBA เกี่ยวกับเรื่องเรียนเขาพูดเรื่องนึงน่าสนใจมากว่าในเรื่องของการทำธุรกิจมันมีเรื่อง economy of scale คนก็เคยได้ยินแล้วแหละทำเยอะราคาถูกขายได้มีกำไรแต่ว่าผมเพิ่งได้ฟัง2เรื่องนี้แม่งโคตรเจ๋งคือ
อืม อืม
economy of scope กับ economy of speed economy of scope คืออะไรคือแม่งคือการ scope มาให้เห็นว่าตัวธุรกิจของคุณน่ะทำแค่เรื่องนี้พอเขาก็เล่าเรื่องการเกิดขึ้นของพวก low cost airline อะไรเงี้ยเวลาผมดูหนังจ้อนเนี่ยผมเห็น
อืม
economy of scope คนที่แม่งทำหนังเกรด B feel แบบนี้แม่งคิดอะไรอยู่วะมันน่าสนใจในการ scope ตัวเองให้ไม่ใช่เบอร์หนึ่งแต่เป็นเบอร์2แล้วคุณเป็นเบอร์2คุณขายไงวะ
อืม
คุณเป็นเบอร์รองคุณขายไงวะเวลาผมดูอะไรพวกนี้ผมก็จะชอบเห็นกิมมิคบางอย่างที่มันน่าสนใจผมก็เลยแบบบางทีผมดูหนังดีๆแล้วก็ต้องแวะมาดูหนังจ้อนบ้างอ่ะคือแบบไม่งั้นหนังจ้อนมันจะมีอยู่ในโลกนี่หรอไม่รู้เขาเรียกหนังอะไรนะแต่ผมเรียกหนังจ้อนอ่ะ
อืม อืม อ่าอ่า
ใช่ป่ะ <laughs> โคตรจ้อนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีนะบางทีมันก็แบบเบาสมองเราอ่ะมันไม่ต้องคิดตามมาก
อ่า อืม
บางครั้งเราเสพคอนเทนต์ไม่ใช่เพื่อพัฒนาตัวเองเดียวพี่แต่บางครั้งมันเพื่อแบบ
อืม
ใช้เวลาให้มันสบาย
มาถึงวันนี้ยังมีความฝันอะไรสำหรับยูอีกไหม
ผมอยากทำหนังจ้อนพี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากทำหนังจ้อนนะผมมีความฝันหลายอย่าง
เออ เออเออ
ความฝันใหญ่ๆเลยนะเอาแบบว่าถ้าเป็นแบบ format แล้วมันง่ายเลยก็คือผมอยากทำหนังพี่ผมอยากทำซิทคอมมากแล้วก็สุดท้ายผมชอบงานประกาศรางวัลที่ชื่อว่า Mark Twain Prize ที่อเมริกามากๆพี่
อืม
มันเป็นงานประกาศรางวัลที่โคตรเท่มันจะมอบให้กับคนทำงานด้านตลกที่มีอิทธิพลในวงการ
อืม
อีโก้นะอีโก้นะไม่รู้ใครจะมาเอาหรือเปล่านะผมอยากทำกตัญญู Prize ผมอยากมอบรางวัลอะไรแบบนั้นโคตรห้าว
อืมอืม อืม
โคตร
คนเราต้องมีความฝันแล้วสักวันหนึ่งความฝันนั้นอาจจะเป็นจริงก็ได้ใครจะไปรู้ไม่มีใครรู้หรอก
ครับพี่ครับ ใช่พี่
ผมว่าคุณก็ผ่านจุดที่ ผิดหวัง
ครับพี่
จุดที่สมหวัง
ครับ
อยากมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาหน่อย
ผมมามีประโยคนึงแล้วกันครับเป็นประโยคที่ผมชอบมากได้มาจากรุ่นพี่สมัยที่ฝึกงานกับอเดพี่ต้าแหละแต่แกคงจำไม่ได้แล้ว คนเราแม่ง อาจจะเป็นผลผลิตที่ไม่เหมือนกันเว้ยอยู่ คือบางคนมันก็อาจจะ3 เดือน6 เดือนก็ออกดอกออกผลแล้ว บางคนก็อาจจะปีนึงแต่บางคนเป็นไม้สักมันเป็น10 ปีนะมึง เพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่เลิกแบบเติมปุ๋ยพรวนดินใส่ดินให้ตัวเองอะ วันหนึ่งมึงจะออกดอกออกผลวันหนึ่งคุณจะออกดอกออกผล ผมก็ออกดอกออกผลในแบบที่ผมภูมิใจแล้วก็ อย่าลืมกลับไปดูหนังจ้อนที่บ้านครับ
กว่าจะมาเป็นยูในวันนี้นี่ผ่านอะไรมามากมายนะ
โอ้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเหมือนกันพี่ หลายๆคนมันมีข้างหลังอะที่แบบผู้คนมองไม่เห็นอะแต่ก็
อืม อืม อืม
ผมคิดว่ามันก็มีหลายครั้งนะครับที่เราอยากจะบอกว่าเฮ้ยกูหนักมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับการทำงานที่ดีไม่รู้อะแต่คุณต้องเก่งพออะไรเงี้ยแต่ผม ก็ยังภูมิใจครับพี่เอที่แบบ พอมองไปเห็นเส้นทางของตัวเองก็ วันนี้ผมไม่ได้เล่าเรื่องแบบนี้มานานมากนะ
อืม
ผมแม่งก็ใช้ได้นะพี่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณใช้คำว่าใช้ได้ไม่ได้
<laughs> ใช้ได้พี่
เฮ้ยคุณนี่แม่งเจ๋งว่ะ
เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวฝากทีมงานไปใส่ซาวปรบมือให้ผมด้วยนะครับ
นี่ <laughs>